ทำไมมันมีควันมันร้อนเหรอ มันร้อนมากใช่ไหม นี่ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider วันนี้ คุณจะมาเจอ SoL Rider ในรูปแบบของคนบ้านะครับ บ้าเต็มขั้นเลย อันนี้ก็บ้าหนึ่งและ อันนี้ก็ยิ่งบ้าไปใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมจะทำทริปการเดินทางที่ใช้ Suzuki นะครับ Suzuki คันนี้คุณไม่เคยเจอแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย ถ้าคุณอายุต่ำกว่า ยี่สิบ คุณไม่รู้จัก ผมเอาง่ายๆผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆครั้งนี้ครั้งแรก แล้วก็คันนี้ก็คือสุดยอดโซฟาซิ่ง Suzuki Burgman หกห้าศูนย์ เพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆครั้งแรกเหมือนกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะได้รีวิวให้ดูนะครับ สองคันนี้นะ ไป อ่ะ น้องโอ นี่คือเจ้าของรถ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมา คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนบ้าของแท้นะครับ สองคันข้างหน้าก็เป็นของเขาคนเดียว คันนี้ชื่อรุ่นอะไรวะ
อ่า Suzuki Bandit สี่ร้อยครับ
อือหือ โอ้โห
<laughs> อันนี้เก่าหน่อยปีเก้าศูนย์นะครับอันนี้
ปีเก้าศูนย์
ครับ Bandit ที่แปลว่าโจรอ่ะ
อ่าฮะ อือหือ
ยังขี่ได้อยู่อันนี้ถอดแบตไปใส่คัน ที แอล
โอเค ก็คือแบตมันใช้ร่วมกันกับคันข้างหน้าตัว
ใช่ใช่
TL1000R นะ
ประหยัดหน่อยยุคโควิด <laughs> ใช้แบตด้วยกัน
โอ้โห โคตรดูดีอะครับ ก็คือเป็นรถที่หายากนะ รถรุ่นนี้
ครับ
เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเนาะไปเราไปกันดีกว่าหลายๆอย่างที่ผมไม่คิดว่า เออ มันเป็นแบบนี้เหรอ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดตอนคลิปรีวิวเนาะ อ่ะ คร่อมดูนะครับ อึ๊บ ผมจะบิดกุญแจกัน
กุญแจ
ทำไม
บิดกุญแจ
บิดไม่ไป
ดันขึ้นข้างในนี้นิดนึงอะครับ
อ๋อ ผลักมันไปข้างบน
ใช่ใช่
แล้วก็ดันไปเปิด
ใช่ใช่ของคือ
อ๋อ
รุ่นเก่าๆจะเป็นอย่างนี้ทุกคัน
ของของซูซูกิจะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่เขาเรียกว่าสายซูก็รู้กันสายซูเขารู้กันมันต้องดันขึ้นหน้านิดนึง
<laughs> โอ้โห โอ้ มันต้องดันขึ้นไปผลักขึ้นไปข้างบนแล้วก็ค่อยเปิดได้ โอเค เอาใหม่นะครับเพราะอ่า
ถ้าไม่ดันเปิดไม่ได้
ถ้าไม่ดันเปิดไม่ได้นะครับ ยังไงก็เปิดไม่ได้ ต้องผลักขึ้นไป อย่างนี้ โอ้ ง่ายว่ะ ไป โอ้ แล้ว เดินทาง
นี่ปกติยังไม่ต้องดันรถใหม่อยู่
อ๋อ อันนั้นไม่ต้อง โอเค โอ้โห ลักษณะการคล่อมนี่มัน <laughs> ค่อนข้างจะสปอร์ตมากเลยนะครับ ก้มยังกับว่านอนขี่ ไป ไปกันเลย โอ้โห เสียงโคตรเร้าใจ เขาบอกว่ามันเป็นสูบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ V Twin หรือ L Twin ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คล้ายๆกับดูคาติอะ โอ้โห ก้มหมอบสะใจเลยนะครับ อันนี้เป็นทริปคนบ้า แน่นอน เจ้าของรถนี่หมายถึงคนข้างหน้าเนี่ยน้องโอเนี่ยบ้าเต็มขั้นเนี่ยมัน โหดจริงๆ สามคันนี่ซูหมดแล้วก็ มีแต่ซูคันสุดนะครับ ถ้านั่งถ้าขับขี่ก็อย่างที่เห็นนะครับอือหือโคตรเรซซิ่ง เป็นรถที่เก่าแต่เก่าอะผมบอกเลยเออเหอเสียงได้เอ๊ะ โอเคโอเค อ่าเข้าใจผิดนิดนึงนะครับสำหรับจุดที่พวกเราจะทำการเลี้ยวการยูเทิร์นนะเราจะไปเลี้ยวตรงข้างหน้า เป็นรถที่แรงโคตรๆ <laughs> หมายถึงว่ารอบประมาณห้าหกพันนี่มึงก็ได้สัมผัสถึงความน่าหงายแล้วนะครับ โอ้ ต้องบอกว่า ไม่ใช่รถที่เน้นรอบมากเอาตรงๆเลยเท่าที่ผมจับความรู้สึกได้ ไม่ต้องไปที่รอบปลายๆนะครับ คุณก็สามารถ สัมผัสได้ถึงความแรงนะแบบประมาณว่าดึงหน้าหงายนะครับ โอ้โห สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยดู กันสะบัดมันมาในแนวที่ผมไม่เคยได้เจอได้เห็นนะครับก็คือ ขาจับกันสะบัดมันอยู่ในแนวเฉียงอย่างนี้นะ เออ เดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยวยูเทิร์นกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะผมลองแค่สองสามเกียร์ให้ดู <laughs> ตอนนี้ก็ได้เห็นว่า สุดมาก <laughs> สำหรับแรงบิดนี่สุดจริงๆ อืม เป็นหนึ่งในรถตำนานที่ผมมั่นใจได้ว่าคุณจะไม่มีสิทธิ์เห็นได้ง่ายๆบนท้องถนนนะครับ เอาง่ายๆผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิตตัวเป็นๆนะ โอ้โห สำหรับกระจกมองหลังนี่ผมต้อง ชะเง้อหลังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ ต้องปรับความคุ้นชินนะครับมันบานเล็กสักนิดหนึ่งด้วย ให้น้องโอแซงขึ้นไปก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวจะหมายถึงการขี่คนเดียวนะครับเพราะว่าต้องการกล้องที่มีอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือทริปซูทริปคนบ้า โอ้โหก้มหมอบโคตรๆอ่ะผมต้องปรับกล้องหรือเปล่าเนี่ย กลัวมันจะมองไม่เห็นข้างหน้า ไม่ได้อารมณ์ไปอีกแบบนะครับผมการขับขี่รถแบบนี้นะรถในตำนานนี่ ถ้าไม่ ต้องบอกว่าถ้าไม่มีบุญจริงๆนะคุณไม่มีสิทธิ์ได้มาคล่อมมานั่งนะครับผมเป็นบุญตรุษจริงๆ โอ้ แล้วก็สภาพรถคันนี้นี่โคตรสมบูรณ์นะผมบอกเลยนะครับ ยังเด็ด โอ้ ต้องบอกว่ากระชากคันเร่งนี่ดิบเถื่อนได้ใจ ปรับสักนิดหนึ่งนะครับไป โคตรสบายอ่ะรถคันข้างหน้าผมเนี่ย โซฟาซิ่งของแท้นะครับเบิร์กแมนหกเก้าศูนย์ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการซ่อมแซมผิวจราจรไม่ใช่ซ่อมแซมหรอกเขาขยายนะครับขยายอีกสองช่อง ฝั่งนั้น ก็ยาวไปอย่างเงี้ยจนเกือบถึงอุดรผมบอกเลยเพราะว่า ไม่รู้จะมาเร่งสร้างอะไรตอนนี้ทีเดียว <laughs> ยาวเลย ประเด็นคือสร้างช่วงหน้าฝนนี่มันก็ ค่อนข้างหนักนะครับสำหรับคนที่เดินทาง แล้วอีกหน่อยก็จะมีฝนตกน้ำท่วมเงี้ยท่อก็ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อคลัตช์นี้ก็โคตรนิ่มนะนี่ คือเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ เสียงน่าจะเล้าใจมากๆนะครับหมายถึงว่าผ่านกล้องผมไม่รู้แต่ว่าในส่วนที่ผมได้ยินเนี่ย มันก้องขึ้นมาในส่วนประสาทในหมวกกันน็อกนี่มันแบบ โครมครามไปหมดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ โอ้โห นี่แหละคนบ้าขี่ซูก็ต้องประมาณนี้แหละนะครับ อ่า ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะชินขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะครับสำหรับการปรับกระจกจริงๆไม่ได้ปรับกระจกอะไรมากหรอกก็คือแค่เปลี่ยนท่านั่งให้มันก้มกว่าเดิม หมอบกว่าเดิมก็รู้สึกถึง ความคุ้นชินขึ้นนะครับสำหรับการมองกระจกนะ นี่ เพิ่มมานิดนึงเพราะเมื่อกี้ผมนั่งตั้งไปนะครับมันก็เลยมองไม่เห็นมันต้องชะเง้อ ทีนี้พอผมขยับก้นไปข้างหลังนี่นิดนึง รู้สึกว่ามันพอดีแล้วกระจกน้องโอปรับไว้โอเคนะครับ ผมดันนั่งไม่โอเคกับ ลักษณะท่านั่งของรถ ผมเข้าใจลักษณะของคนที่ขับขี่แบบ ท่านั่งมันจะใกล้เคียงกับฮายาบุสะนะครับแต่อาจจะก้มหมอบไปกว่าหน่อยนะเท่าที่ผมสังเกต คือมันเป็นรถที่ ตัวใหญ่อะ <laughs> ใหญ่มาก แต่ถนนเส้นนี้มันค่อนข้างจะขรุขระนะครับไปข้างหน้าสักนิดหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าพื้นผิวถนนเนี่ยมันคล้ายๆกับว่ามันมีรอยปะแล้วก็ไม่เรียบนะครับ โอ้ โหดโหด <laughs> ดิบเถื่อนดิบเถื่อนจริงๆ ก็ดูกันไปยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาความรู้สึกแบบเรโทรสักนิดหนึ่ง หายากนะครับที่จะมีโอกาสมาจับรถแบบในตำนานโคตรตำนาน แรงๆสไตล์ซูซูกิที่มันดิบเถื่อนอยู่แล้วแล้วมาเจอไอ้ตัวเนี้ยนะครับ โอ้ ไอโอไปข้างหน้านิดนึงก่อน เหมือนออกทริปคนเดียวนะ <laughs> เอาจริงๆมันขี่มันจริงๆจนกระทั่งว่ามันต้องเปิดคันเร่งไงนะครับ รอบมันมามันช่วง ประมาณ เจ็ดแปดพันเนี่ย เออ character มันชัดเจน เสียงก็แนวๆดูคตินะสองสูบ ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละนะครับว่าเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้เสียงแบบนี้ เพราะว่า หลังจากตัวเนี้ยนะครับ TL1000R เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นฮายาบุสะซึ่งเป็นรถสี่สูบไหม เสียงมันก็จะหวานนะครับ แตกต่างจากคันนี้ซึ่งเสียงดิบเถื่อน สองสูบ ไม่รู้ผมใช้เกียร์ไหนแล้ว <laughs> ไม่รู้ใช้เกียร์ไหนเพราะว่ามันเพลินนะครับ เออเพิ่งได้เพิ่มมาอีกเกียร์นี่ โอ้โหเชนเกียร์นี่ก็เสียง กันกระหึ่มมาก เอาตรงๆถ้าให้ผมเอาจับรถคันนี้ออกทริปไปเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน <laughs> ผมก็ต้องคิดหนักเลย ต้องจอดจอดพักบ่อยๆเพราะว่าลักษณะการ ก้มหมอบนี่มันเยอะเกินนะครับ เอาตรงๆตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองขี่อยู่เกียร์ไหนนะครับเพราะว่ามันแรงทุกเกียร์เลย ไม่ว่าคุณจะเปิดที่เกียร์สูงๆนี่แรงมาได้ตลอดตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเออมึงขี่อยู่เกียร์อะไรวะ <laughs> อืมกลิ่นน้ำมันกลิ่นเบรก กลิ่นคลัตช์เพียบเลยแถวๆตรงเนี้ยนะครับบริเวณนี้ อ่าขออนุญาตขี่ตามแม่บ้านสักนิดหนึ่ง เราจะเลี้ยวตรงนี้ โอเคโอ้โหแขนชา ชาแบบเห็นได้ชัด โอ้โห โหดจัดเลยโอ้ <laughs> มือชากันเลยทีเดียว โอ้โห อือหือ ทำไมมันมีควันมันร้อนเหรอ มันร้อนมากใช่ไหม
ควันจากตรงไหนครับ
นี่นี่นี่ตรง
หรือว่ามัน
นี่ เป็นเลยไหม
น่าจะน้ำมันโซแนกหรือเปล่าครับ
ใช่ไหม
ไม่แน่
เออน้ำมันฉีดภายนอกถ้ามันร้อนมันก็เป็นอย่างนี้เลยทั้งนั้น ไม่น่าจะเป็นอะไร โอเค
อาจจะน้ำมัน
ตรงนี้สวยมากเพราะผมเคยถ่ายแล้วมันได้ฉากภูเขา ใช่
มีอะไรหยดจริงๆ อ๋อมันอาจจะโดนไอ้นี่ก็ได้ไอ้ตัวฉนวนกันความร้อน
อ๋อเหรอ อ่ะน่าจะได้ละ โอเค ร้อนใช้ได้เลย
เวลาออกจะได้ไม่ลำบาก
ใช่
<laughs> เห็นมันเป็นเนินเนี่ย
ใช่รถ <laughs> ถูกต้องละ
เห็นยาก
เห็นตอนเข็นออกมาตอนนั้นก็รู้เลย